สวัสดีครับผมครับจากร้านช่างการช่างกุญแจหล่มสักครับอ่าวันนี้พอดีลูกค้ามีปัญหาเรื่องกุญแจหายครับ เป็นนิสสันอ่า Almera นะครับ อันนี้เป็นระบบกดสตาร์ทนะครับผมนี่ระบบกดสตาร์ทปุ่มกดสตาร์ทครับ อันนี้ทางร้านเราก็ได้จะจัดการนะครับลงโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนื่องจากเราไม่มีดอก ที่เป็นตัวแท้นะครับคือก็คือตัวนี้ก็เหมือนแท้แหละครับ แต่รูปทรงเป็นทรงเหมือน บี เอ็ม เอฟ Series นะครับ ก็สามารถใช้ทำงานร่วมกันได้นะครับ ก็เป็นโปรแกรมเดียวกัน ต้องลงทะเบียน อันนี้ก็ได้โปรแกรมเรียบร้อย เดี๋ยวไงลอง test ดูนะครับในระบบรีโมท อ่าครับรีโมททำงานแล้วนะครับผม ครับ อ่าเดี๋ยวไงเอากุญแจครับวางไว้หน้าขาครับ ลอง test ระบบ smart ครับผมเหยียบเบรกครับผม ลองกดปุ่มสตาร์ท อ่าตาติดเรียบร้อยครับผมอ่าหากใครสนใจนะครับ กรณีกุญแจหายหรืออยากทำเพิ่มสำรองไว้นะครับ ในรถยนต์ทั้งรถยุโรปและรถญี่ปุ่นรถอเมริกา ติดต่อมาได้ที่ร้านช่างการช่างกุญแจหล่มสักนะครับ เรามีอะไหล่พร้อมครับ ยินดีให้บริการด้วยเครื่องมือทันสมัยนะครับผมครับ สวัสดีครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์แปดสี่ นะครับ ลืมไป ศูนย์แปดสี่ หกหกหนึ่ง หกเจ็ดเจ็ดหก ครับ ช่างการช่างกุญแจหล่มสักเขาค้อครับผม สวัสดีครับ